สวัสดีค่ะ วันนี้ Postperty พามาที่พฤกษาวิลล์ สี่สิบสอง เทอดไท-กัลปพฤกษ์ เป็นบ้านทาวน์เฮ้าส์ สองชั้น อยู่ในซอย สิบเอ็ด ตัวบ้านมีเนื้อที่ สิบแปดจุดสาม ตารางวา มีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คัน เข้ามาในบ้านจะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ สามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นหรือดูทีวีได้ค่ะ ในส่วนของครัวก็ได้ built-in เคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยค่ะ ด้านหลังบ้านสามารถต่อเติมเป็นพื้นที่ซักล้างได้นะคะ ด้านล่างจะมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องค่ะ ไปชมด้านบนกันบ้างดีกว่า ด้านบนจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ อันนี้จะเป็นห้องแรกนะคะ ห้องที่สองค่ะ ต่อไปเป็นห้องสุดท้ายจะมีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ ห้องนี้จะติดกับหน้าบ้านค่ะ มีริมระเบียงสามารถเดินออกไปได้ หมู่บ้านนี้เดินทางสะดวกเพราะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าและ MRT แถมอยู่ใกล้กับแหล่งของกินในตลาดและใกล้กับเดอะมอลล์ ถ้าหากใครสนใจติดต่อ Postperty เลยค่ะ